ຍຸງບໍ່ໄດ້ຊື້ເສື້ອຫົວໜ້າຊ້ຳ. ໜໍ່ໄມ້ກຳລັງປົ່ງພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ກໍໜໍ່ໄມ້ໄລ່. ກຳລັງປົ່ງໜໍ່ນ້ອຍໆ ສ່ຳນີ້ພໍດີແກງ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ສາວແຫຼມນ້ອຍຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປຫາໜໍ່ໄມ້ມາໄວ້ແກງຕອນເພນເນາະ. ຄິດວ່າມື້ວານນີ້ໄປເກັບຜັກຂະແຍງ ມື້ນີ້ກໍເລີຍຊິມາຫາໜໍ່ໄມ້ເດ້. ໄດ້ກະຕ່າໜ່ວຍໜຶ່ງ <laughs> ກະຕ່າກັບສຽມອັນໜຶ່ງເນາະ. ໂດຍ ໄປກັນເລີຍພີ່ນ້ອງວ່າຊິມີຫຼືບໍ່ມີເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນກໍໜໍ່ໄມ້ເກົ່າ ກໍໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ເປັນກໍໜໍ່ໄມ້ເກົ່າ ນີ້ປ່າ ເປັນສວນເກົ່າເພິ່ນແຕ່ກີ້ເນາະ. ໂດຍ ເບິ່ງຫາທາງເຂົ້າກໍໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ ຊິມືດໆແດ່ຈັກໜ່ອຍ. ຝົນຕົກມື້ເຊົ້ານີ້ ໂດຍ ຝົນຕົກລິນ ແລະຝົນເຊົາ ແລ້ວກໍເລີຍເຂົ້າມາເລາະເບິ່ງໜໍ່ໄມ້ໄປແກງເພນ. ໂດຍ ວ່າຊິມີຫຼືບໍ່ມີກະໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ໄດ້ບໍ່ພໍແກງ ໄດ້ພໍແກງຈັກໝໍ້ເທື່ອໜຶ່ງກໍເອົາດອກ. ຍຸງບໍ່ໄດ້ຊື້ເສື້ອຫົວໜ້າຊ້ຳ. ໜໍ່ໄມ້ກຳລັງປົ່ງພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ ກໍໜໍ່ໄມ້ໄລ່. ກຳລັງປົ່ງໜໍ່ນ້ອຍໆ ສ່ຳນີ້ພໍດີແກງ. ມັນຢາກແມງມັນກໍເອົາ. ຍຸງກໍຫຼາຍແທ້ໆພີ່ນ້ອງ. ພໍດີແກງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ໜໍ່ນ້ອຍໆ ພໍດີໄປປອກແລ້ວກະຕົ້ມໂລດ ແກງເປັນເໜງເລີຍ. ມັນໃກ້ຢາກເບິດຍາມມັນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກະຫາເອົາເໜງນ້ອຍໆມັນ ຄັນແມ່ນ ມັນກະມີຄົນມາຫາຫຼາຍ ມີຄົນມາຫາຫຼາຍຢູ່ກະເລີຍ ມັນກະປົ່ງບໍ່ທັນ. ມື້ກ່ອນຫັ້ນກະເພິ່ນມາຫາ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ <laughs> ຫາໜໍ່ໄມ້ໄລ່ໄປແກງເພນ ແກງສີໂດໆຈັກໜ້ອຍເນາະ.
ยังน้อยๆ อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย ตึกแหนงมันนะ เออ โต ยุงหลายแท้ๆ นี่ บ่ได้ถือเสื้อห่อหน้ามาซ้ำ แมงมัน พอได้แกงเทื่อหนึ่งก็เอาเนาะ เสียมก็บ่เข้า ไม้ไล่ เพิ่นเอาแล้วนี่ เพิ่นหาก็มาหา เห็นเพิ่นเขามาหาอยู่มื้อก่อน แล้วก็เอาแหนงมา แหนงก่อนอ่อนหนึ่งพี่น้องเด้ แหนงอ่อนๆ ยุง ตัวแหนง กอหน่อไม้น้อยๆ พี่น้อง กอหน่อไม้ฮ้าง กอหน่อไม้เก่า สวนเก่าเพิ่น มื้อสองมื้อก็ป่งยาวเลยหน่อไม้ นี่พี่น้อง แหนงหน่อไม้ไล่ ลองเบิ่งก่อนนี่ก่อน หน่อไม้ไล่ เอ้า ไม้ไล่พี่น้องดิ แหนงมัน เอาแหนง เอ๊ะ ไม้ไล่กับหน่อไม้สังไพร หน่อไม้สังไพรก็มี กับเอาเสื่อมาห่อหน้า เอาเสื่อห่อหน้ากับพี่น้อง เออ ตัวยุงหลายโพด ไว้ สับหน่อไม้ไล่ไปแกงเพล ใส่ผักขะแยงหอมๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้ ตัวกำลังป่ง กำลังป่งน้อยๆ น้อยๆ เหลือเพิ่นเอามื้อนั้น ก็ป่งใหม่ พอดี พอดีแล้วก็เอาไปแล้วก็จัก หรือว่าแม่น <laughs> เอาไปแล้วก็ผ่า เอาแม่นปอก ปอกแล้วก็ทุบโลดวันนี้ โอ้โห ทางนั้นพู้น เข้าเบิ่งทางในก่อน แหนงบ่ทางในทางเทิง นี่พี่น้อง มันอ่อนนิดหน่อย แกงแซ่บๆ โลดมื้อนี้ ขออ้ายเที่ยวๆ พักการมื้อนี้ หาหน่อไม้ไปให้เพิ่นแกงสู่กินก่อน นี่ ไม้ไล่พี่น้องนี่ แกงหน่อไม้ไล่แซ่บๆ คัก ทุบ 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 ทุบอ่อนๆ แล้วก็แกง ทุบอันปอกแล้วก็ทุบลงเลยนี่ กำลังป่งพี่น้อง ไว้บ่อนเพิ่นหา เอาแต่แหนงมันเฮาก็ได้ นี่ แหนงหน่อไม้ไล่ เพิ่นเอาแต่หน่อใหญ่ๆ มืดแน่เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาในป่าแล้วก็ฮ่มหน่อไม้มันเฮ็ดให้มันมืด ฝนตกใหม่ ฝนตกใหม่หน่อไม้หากะป่ง โอ้ ฝนตกอีกแล้วเด้นี่ ฝนตกอีกแล้ว จับจนบ่ถืก งามนะพี่น้อง กำลังป่งน้อยๆ มื้อก่อนเพิ่นเข้ามาหาก็ได้เป็นตาหนึ่งพุ้นแหละ เพิ่นมา เพิ่นน้าสาวเพิ่นมาหา แหนงมันอยู่เทิง โอ้ ฝนตกเหรอ ฝนตกข้างนอก ก็หน่อไม้ก็บ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย แล้วก็หน่อไม้เก่าในสวนเพิ่น ออกมาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เก็บยานางนำก่อนบัดนี้ เก็บยานางไปแกงหน่อไม้ก่อน บ่ได้หลายปานใดหน่อไม้ก็ หน่อไม้สองสามกอ ว่าย่านลูกไห้ ออกเมือก่อน <laughs> ย่านลูกตื่นแล้ว ลูกสิไห้นำเลย หายานางก่อนบัดหนึ่ง เด้หน่อไม้ก็ได้ แต่แหนง เอาทอแกงก็พอเนาะ เดี๋ยวแกงถ้วยหนึ่งพอ จำซา กินสองคนกับผัว โอ้ย เก็บผักขะแยงก่อน <laughs> เออ เก็บผักขะแยงว่ะ โอ้ย เว้าหยังก็บ่ถืกเบิ่งเนี่ยพี่น้อง ยานางหั่นเด้ เก็บยานางก่อนเด้อ เก็บยานางก่อน รูดยานาง งามงาม ออกเมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ มื้อนี้สาวแหลมน้อย ขอลาพ่อแม่พี่น้องก่อนเด้อมื้อนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ยุงก็หลายหลาย มื้อนี้สาวแหลมน้อยขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี